ครับวันนี้เราจะมาทำน้ำส้ม ได้หยิบส้มไป โอ้ตามด้วยน้อยนา ส้ม แล้วก็ส้ม ครับไปสับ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 ละเอียดทุกอย่าง สับสับใส่ปั่นง่ายๆลงเครื่องปั่น สีสันสวยงามน่ากิน ใส่แก้ว หลอดไหนลูกค้าดีหลอดส้มแล้วกัน ลูกค้าโอ้โหมันกระดกเลยครับมันไม่กินใส่หลอด โอ้ใส่อร่อย น้ำส้มนะครับส้มสามลูก สับให้ละเอียดสับสับสับ เครื่องปั่น โอ้รอบนี้น้ำส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โหส้มซ่าเลยทีนี้ลูกค้าน่าชอบ หลอดไหนดี อารมณ์แล้วกัน โอ้โหคนนี้กินดกเลอะเทอะหมด โอ้โหนายทางชอบมาก ครับคนต่อไปเอาเนื้อ เม็ดเลยสักเม็ด ถั่วส้มสตรอเบอรี่ โอ้หั่นหั่นสับสับสับทุกอย่าง เนื้อก็ไม่เว้น โอ้ใส่กระทะ โอ้โหอะไรเนี่ยผลไม้ผัด มาใส่กระทะ เร่งแก๊สเร่งแก๊สเร่งแก๊สนะครับ โอ้ย หอมฉุยเลยทีนี้อร่อยแน่ ยกเตาโตโกเลย มาใส่ซอส เทศ ใส่หญ้าฝรั่ง ใส่วอลนัท อ๋อ น่าทำมาทานแล้ว
เออทำแล้วทำแล้ว